เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hero of New หรือเกม HoN นะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น เซอร์เวทนะครับผมในโหมด normal แบบเก็บ rank นะครับระดับ rank เนี่ยก็อยู่ราวๆ Legendary นะครับ โอเค ไม่เอานะไม่คงจะไม่ดีหรอกมันจะเกรงใจกู
มาขวางกูทำไมเพื่อ
มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยเป็นโคตรเกลียดอ่ะไอ้เหี้ยพาราไซอ่ะ
โอ้ยทรยศไอ้สัตว์
มีการ
แย่งหวาดกู
พาราไซ พาราไซมึงไม่สิงจังเค้นวะไอ้เหี้ยมึงสิงจังเค้นก็รอดแล้ว
เออว่ะไอ้เหี้ยอะไร
มึงต้องบอกดังเคนไม่ติ่งพาราไซ ไม่มีการมาขวางเลยนะ
ดังเค้นไม่สิงพาราไซ
มึงแค้นอะไรกันมาปะเนี่ยสองคนมึงเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่ากูปั่นเออ
เดี๋ยวกูไปรับตัวนู้นมาให้แล้วกันเพี้ยน
เดี๋ยวเรื่อง
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนอีก
มันทำร้ายกูอ่ะเพื่อน
อยาก จะกวนตีนมากๆไอ้เหี้ยเนี่ย หายไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วนึกว่าเก่าไอ้สัตว์
<laughs> ชอบอ่ะ
อยากจะกวนตีนมาก
เย้
อยากจะกวนตีนมาก อยากจะกวนตีนเหรอ อยากจะกวนตีนเหรอวะ
ดูมันไล่ดูมันไล่สังเกตที่แมปแพ้แม่งไล่ยันนี่
กูยืนฟอร์มทีมอยู่แถวเนี้ยกลางไม่ต้องกลัวกูยืนเป็นวาดที่มึงอยู่
<laughs>
มันไม่มาทางนี้หรอก
ทำไมเลนมันดูแปลกๆวะ
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเพื่อน เดี๋ยวผมลากตรงนี้ไว้นินจาเยอะเลยนะจ๊ะ
เอาบอลว่าเฮียมันทะลึ่งกับมึงมากเกินไปนะเว้ย
ได้หมดเพื่อน
เออไอ้เฮียไม่ให้มัน first ทำไมวะกูไม่เข้าใจ
ดูมัน
กูเลวไง
เออไอเลว
ไอสัตว์ตัวเฮียมา หนีไปเพื่อน
ลุนบนลุนบนลุนบนเก็บลุนบน
ตัวเหี้ยมา
ตัวบอลเฮียอะไร
ลุนบนนะจ๊ะ
เหี้ยทุกคนแม่ง
น้องสาว
กูไปเก็บเองกูไปเก็บเอง ตายเลยสัส
เฮียมาไงวะ
ไกเตอร์แม่งโดนวิทเลไล่ไง
กูฟอร์มทีมมาเนี่ย
วอล์กด้วยเพื่อน
วิทเลขอโทษเพื่อนยัง
เออเฮียมึงพาเพื่อนตายเนี่ยมึงรู้ตัวมัน
กูไปยืนเป็นวาดอยู่ประมาณ2 วันครึ่งนะ เหี้ยกลางโดนแล้ว
โกงเลยไอ้เหี้ยนี่ทำไมมึงไม่แบนไว้สัตว์
<laughs> ทำไมมึงไม่แบน
เฉยครึ่งหลอดเรา ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงเลย
ไอ้เหี้ยพาซ้ายเลยมึงโทษพาซ้ายเลย
โกงเกิน
กูไม่เกี่ยวเลย
เอาควายมาก็โหดตัวเหี้ยนี่
ไม่ต้องมาโทษกูกูไม่เกี่ยวอะไรเลย
สามแถวเนี้ยสามเต็มไปหมดอะ สามชา โอ้ยเหี้ยแม่งไล่กลางกูยับเลย
รูปเกมตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ฮะ <laughs> เหมือนแม่งมาเล่นเอาฮากันแต่ละคนโอเค แบบไม่จริงจังอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวกูชนคีปแป๊บนินจา ดันไปเลยพี่ยันเดี๋ยวกูชนให้
เออ ได้
ยังไงลาก กูลากเป็นพี่น้องสามตัวเลยเอาพาราไซต์ชนคีปกูทำไม
ชวนเราวะทำอะไร
ทำไมคีปกูแตกตื่นนะ
ทำไมคิวกูแตก
เนี่ยดูดิ คีปกูแตกตื่นไปหมดเลย
ตกใจไงเฮียมีคนไปยืนข้างหน้ามันตกใจ
กูเนี่ยตกใจมึง
คิวแตกตื่น
ไม่ทันทำอะไรเลยมาโทษกูได้ไงวะ
อยู่ดีๆคีปกูแตกตื่นไปหมดเลย
เออเฮียเดี๋ยวนี้แปลก
ไงสัตว์ไง รุนล่างรุนล่าง
อ้าวสัตว์หาเนี่ย
ดูมัน เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยไอ้สัตว์
ขึ้นมา
โดนอะไรวะ
คลิปแตกตื่น
โดนอะไรวะพลา
ตอนคลิปแตกตื่น
คิ้วมันแตก
ตรงกลางแรงสัส
เอา คิ้วมันแตกตื่นดิ เออกูได้ดีๆแล้วเพื่อนกูไว้แก
มึงทำไมมึงเกรียนจังวะฮะพารา สุดนี่รีเจนแต่เนี่ย
ไอ้กูเขียนแต่เกมที่แล้วแล้ว
เอาละฮะ ค่อยๆฟาร์มไปตรงกลางเป็นไงบ้างโอ้โหตรงกลางเวล5กับเวล7 7แค่ บ่งบอกถึงความโดนกดนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องแบกของจริงนะครับผม ด้านบนล่ะด้านบนก็ ตามที่เห็นฮะ เย้ย ทีมเราแม่งไม่มีใครเวลเกิน5เลย ยกเว้นผม ไอ้นั่นไป7ละ7ตั้งนานแล้วด้วยเตะ โอเคครับสู้ต่อไปครับ
อะดรีนาลีน
แต่วิทเลมันเป็นซับดีอยู่นะฮะ
โอเค กูช่วยแล้วมาแล้วเวล3แล้วมา
ไม่ต้องละรอกูหกอ่ะ ตายหรอก โกงก็เงี้ยยิงกูธรรมดาก็ครึ่งหลอดละสองที ต้องมีกูเมียน
ให้มัน
เฮ้ยมีกาเดเตอร์ไอ้สัส
ตายแล้ว
เฮ้ยกาเดียเตอร์กาเดียเตอร์ไอ้สัสกาเดียเตอร์เฮ้ย
ปล่อย บิดมาอยู่
เฮกแล้วเฮกแล้วเฮียกาเดียเตอร์กาเดียเตอร์มา
หนีไปดิ หนีไปดิเฮียกูจะโดน one shot ไอ้สัตว์
วันชัน
วันช็อนวันแชนเฮียเลยกูเนี่ยวันแชน โอ้ยวันแชนเออ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
มึงลากอะไรมาหากูกันวะเนี่ย
เปล่านะ เข้ามาเอง
เกลียดชิบหายเลยทีม
อะดรีนาลีนวินวอล์กไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อน
ฮะ
อะดรีนาลีนวินวอล์กอันเนี้ยแหมว
ได้วะยังวะ
ลูนไอ้สัตว์
โรเมนกูนี่นะสัตว์
อ้าว
นั่นไงกูบอกแล้วอะดรีนาลีนวินวอล์ก
วินบอลไม่แล้ว
นินจาจ้า
<laughs> นินจาจ้า นินจาจ้า ก็ไม่รู้อะนึกว่ามันติไปแล้ว I don't know
เอาเดดังเค้นทั้งคนอะมาแล้วดังเค้น มาพร้อมความเมาเด้ดังเค้นเตะกระโดดเตะ
เอาดิดังเก้งเตะดิ
เออ
กูเ
เอ้
เอ้
มาดิ
ย
ย
ดูมานาดิเฮีย
เอ้ ยสัตว์เอ้
มึงดูมานากันดิเฮ้ยโอ้
ย ไม่มีดูมันนะเฮียเวลสามเองเพื่อน
คนเฮียไม่เอาดูมานาบ้าปะเนี่ยวิทเลนี่
เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่เลยนะ โอ้
หัวไม่ตายได้ไงวะ ยอมใจเขาเลย
ไม่อัพดูมานา
กูอัพสตันขั้นสองไอ้เหี้ยมันแรงกว่าเยอะ
ไอ้สัตว์ตีไม่ได้
แล้วกูอัพดูมานาป่านนี้ได้คิวไปแล้วอัพดูมานา
มาตีดิโรเนี่ย
ใช่วะ
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรออัพดูมา
พ่อไปตีไม่ได้
มันใช่เหรอเว้ย
นะฮะฟาร์มต่อไปครับผม ทำไมพวกมึงเกรียนกันจังวะฮะ
Defend your buildings, damn it!
แต่ค่าอัพดูดมา
มึงเล่นเกม
ค่าอัพดูดหมาป่านนี้ ได้แล้ว
เล่นเกมมึงเอาอะไรวะเพื่อนเล่นเกมแล้วต้องเอาฮาเดี๋ยววะมึงจะเล่นทับเครียดทำไมไม่ได้เครียด
เออเออ ใช่ใช่ แต่ไม่เกรียนจริงนะไอ้เหี้ยพวกนี้เนี่ย
Laughable.
แน่กูแย่งพาราได้
เฮ้ยมึงทำเงี้ยกูวะ
ทำเงี้ยกู
นี่ยินจามนี้สามจ่าที่รัก
เออเออเออเฮ้ยหวานล่างหวานล่างหน่อย
สามใจที่รักเดี๋ยวกูเรียกหมีให้ เดี๋ยวเรียกหมีให้ไม่เป็นไร
เรียกหมีพ่อมึง
เอาโดแล้วนินจากูที่รัก
เฮ้ย you have
ไม่จะไม่ยอมตาย
อุ้ยมีบิดบิดอีดอกบิด บิชบิช
มาแล้วว้ามาแล้วนินจา
บิช
กูวับกลับแล้ว
มีบิช
ไอสัตว์นินจากลับกูมา
อ้าวไอ้เหี้ย เหงาเลยกูเหงาเลยตอนนี้ ว่าเข้าไปเจอเฮ้ยแม่งตกใจไปเข้าไปไม่เอามึงหรอกมันตกใจบอกไอ้เหี้ยนินจาอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
สามนินจาสาม
ไปจัดไปเพื่อน
ให้ไอ้นี่ก็ได้ อีโรเนียเอาไปเลยตรงนั้นคลิปใหญ่อะไหวปะ
อีโรเนียอันติเอาอะไรไปเลย ที่สบายใจเลยเพื่อน
ดินเนยกระดานเข่งอ่ะสองคงอ่ะไหวอ่ะ
มันเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
โดแล้วอีโร
กลาง
เฮ้ย
เนียเฮ้ย อีโรเนียเตรียมมา
อีโรเนียเอ๋ย
เฮ้ยหวานหน้าป้อมให้ผมหน่อยดิ
20 วิครับพี่ ต้องรอ20 วิครับพี่
พาราออกอะไรดีวะเพียว ออกอะไรฮ่าๆดีวะเพื่อน
กอดดูกอดดู
เฮ้ยกวกใบดีกว่าวะไม่โดแมส
เออเฟี้ยวอยู่ ออกอะไรก็ได้ที่มันเกิน5,000อ่ะได้หมดเลยดีหมด
ว่าดูมดีกว่า <laughs> เฮ้ยทำอะไรคลิปกูมึงทำอะไรคลิปกู
นินจาในป่ามาฟาร์มก็ได้นี่ในป่านี่
เออได้ แต่ผมรวยอยู่นะฮะเกมนี้อาจจะไหวอยู่ โอ้แต่แม่งจะได้ฟูรี่เฮียรวยชิบหายเลยโนแมส
ใช่มีใบนะ
เอาว่ะตรงไหนนินจาบอกกูดิมึงจะเอาว่ะตรงไหน
เอาดิ
เรียกกูว่าตรงไหน
แถวแถวหน้าป้อม เออตรงนั้นแหละ
แถวนู้นเลยเหรอ
เออ
บิด ก่อนฟ้า
จัดไปเพื่อนจัดไปบิดบาดฟ้า บาดฟ้าได้ไงวะเอ้ยบาดฟ้าเหรอวะมึงแก้หวาดกูเหรอ
วินเลย์แม่งดูแม่งอารมณ์ดีดีนะ เออผมชอบนะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยไม
แล้วมันตีเพื่อนเราวะยอมได้ไงวะ
่ เกรียนแต่แบบเขาเรียกอะไร มันไม่เครียดนะครับผม
ขี้มูกไป
เออ
วาร์ปไปวาร์ปดิวาร์ปดิวาร์ปดิวาร์ปวาร์ป
เกรียนแต่อย่างงี้มันก็สนุกดีถึงจะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ แต่อาจจะไม่แพ้ก็ได้ใครจะไปรู้ โอเค
วินเลเข้ากลางตาย
สามนินจา
สามไหนวะ
นี่ มีค่าไปแล้ว
เออ เหมือนกูจะเอาได้เนาะ
<laughs> เห็นนะกูไปวาดให้ลึกๆเลยนินจานารูโตะ
โอ้ยหมีฟูรี่หมีฟู
นินจานารุโตะ
นี่หมีฟูรี่
ของไว้อะหมีมันจะเอาของอ่ะ
ยังกูเจอแม่งอยู่นี้ เฮ้ยสามอ่ะ
ตรงนี้ก็สามนินจา
ไม่ยกเรารัวๆเลยวะ จัดไปเดี๋ยวไปเอา
เอาโทษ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 กูลืมขอโทษเพื่อนนี่กูแทงให้เลยกูขอโทษจริง
ไม่ให้กลัว
นี่กูแทงให้
ดับเบิลนินจา
เก็บเลยมึงเก็บเลย
เอาปะ
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเลยนะ
เออ
กูกลัวกูเริ่มแทงไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแต่มีคน stack เราต้องเร่งนิดนึงนะฮะ
Defend your buildings, damn it!
แต่โนแมมันได้ kill ไปเยอะ กี่ตัวโอ้โห2ตัว
นี่ดันเข่งไม่ดูแลป้อมกูเลย
กูไม่ได้เลยสักตัว
บวกกับอีก free farm นะฮะ
กูไม่ได้สักตัวเพื่อนเมื่อกี้
กูว่าไม่ได้สักไอ้เหี้ยดังเคนได้2ตัว3ตัว4ตัว
ได้หมดอ่ะไอ้ดังเข่งได้หมดอ่ะกูไม่ได้สักตัวเมื่อกี้
ได้หมดถ้าสดชื่น
เออมันได้หมดเลย นี่ไงสดชื่นเลยมึงเอาคีบไปหมด
คีวินวอล์กพลา
จัดไปเพื่อนแล้วกูให้กูวินวอล์กไปทำอะไรวะ นี่วินวอล์กไปละมึง
โอ้ยสัตว์วินวอล์กไปทำไร
บอกแล้วอย่าหิวคลิปวินวอล์กกูบอกแล้ว
กูจะสแต็กคีเป็นนินจาดีแล้วไม่ได้กูมันไม่ได้นินจา
นินจาคลิปวินวอล์กกูนินจา
อ่ะเดี๋ยว
ตัวไหนวินวอล์กวะเพื่อนตัวนี้แน่เลยกูจำได้
เดี๋ยวรอ
เฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ถึงว่าแค่นั้นแหละว่าถึงหรือเปล่า
เอาดิ
ถึงหรือเปล่า
โหมันวิ่งไปทางนั้นวะ
กูบายไปแล้ว เอ้าโคนินจาไม่ทำงั้นน่ะ
เอ้าเฮียเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ใบหมดเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไม่ skill หนึ่งอ่ะนินจา
อะไรจะทำ
กู skill หนึ่งไปแล้วไงกูเลยโดนดาวอ่ะ
เสียใจมาก เดี๋ยว กู skill หนึ่งไปแล้วโดนด่าไอ้เหี้ยมึงยังหมุนอยู่เลยเหี้ยเมื่อกี้ skill กูโดน
อะไร แล้วมาโดนเหี้ยอะไรวะทำไมเคาน์เตอร์วะ คุณนึกว่ากูกดไปแล้วนะ
คีปตีคีปตี คีปมันตี
คลิปตีแล้วเคาน์เตอร์
2-1กูจะโชว์
โดนดาวไง
ลากก่อนพลาลากมาลากมา
ลากแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ผม skill หนึ่งหรือยังวะผมนึกว่ากดไปแล้วนะอะไร
เอาไม่ลากกี้ก่อนเหรอ
อ๋อลืมเลยโทษโทษโทษเพื่อน
มึนฮะ
เฮ้ยเฮียหมีมาไอ้สัส
เห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหม
หมีน้อยคอยรัก
เฮ้ยเอาล่างได้นะเว้ยวิทเลย
ทำไมมันมืดจังวะได้เลย
เฮ้ย มันชวนไปเอาวิทเล่ทำไงเดี๋ยววะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปสืบก่อนเป็นนักสืบเอกชน อาจารย์ เกือบเวอร์เกือบเวอร์
เอาล่างเหรอพี่หมีนะได้เลย
เออได้หมด
ตัวปลอมไม่ใช่เหรอ
ตัวปลอมตัวปลอม
เอาตัวปลอมนี่แหละเฮียตัว
มึงเอาตัวปลอมเหรอ
ก็เอาตัวปลอมไง
จริงกูคงไม่เอาหรอก ตัวจริงกูไม่เอาหรอกเอาตัวปลอม
จริงเอาไม่ได้หรอก
โชดา
สัมอยู่ไหนวะ น้ำมาจากทางไหนวะ
เฮ้ยโอ้โอ้ดังแข้งเฮียเอาคีไปหมดเลยไปแจกอ่ะเอาคีไปแจกนี่หว่าเพื่อน
แจกที่อะไรสัตว์
<laughs> เอาคลิปไปแจกนะแค่
นี่กาเดเตอร์อยู่ที่กาเดเตอร์
กูเดินหลงทางเมื่อกี้
ได้เลยเพื่อน
หลงทางเฮียป้อมเราชัดๆไอ้สัตว์ป้อมกลางไม่แตกเลยกูบอกให้กูเดินหลงทางอะไรพวกนั้น
มาแล้ว
จะเอาถึงปะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยวไปเจอมันไงกูตาย
กูเป็น เสือปืนไวอยู่แล้ว
Buildings, damn it!
เสือปืนไว้
นินจาเอา
เอาดิ
นินจาเอา
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มันรู้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวมึงแลกกับบิดได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยบน
บน 3-0 3-0เมื่อวาน 3-0เออ
ช็อตแม่งก่อน
เฮ้ย เอ้ยไอสัตว์โดนกูด้วยไอ้เหี้ย
Destroyed a Legion tower. Buildings, damn it!
นี่3-0เด้งมาเด้งกลับมา
เด้งมา
อะไรจะฆ่าดังเค้นกูเหรออีกนาน
เฮ้ย
เออเดี๋ยว
เป็นไง
อีกทีเดียว
เก่ง
ช็อตนี้
แล้วไม่ใช่อีกนาน
สุดเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower. Defend your buildings, damn it!
แม่ง เจอช็อตในตำนานกูไปอะ
ช็อตในตำนาน
ทำไมวะ
สตัน2ไง
เออ
กูอยาก
สุดยอดเลย
เห็นสตัน6คนเหรอเพื่อนทำแล้ว
นินจานินจาอย่างรวยอะ
กูอย่างรวยเออ16 นาที
โนแมนลงล่าง
นินจาอย่างรวยอะรวยแต่เขือ รวยแต่เขือแล้วนินจากู
นี่ไงรวยแต่เกลือ
อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยโอ้แม่งสับ2ทีตายเลยอะ
โอ้ เออ
Leaving them in the surf.
โอ้ หมดก็โดนโอ้ย
ดับเบิล <coughs> วินวอล์ก
เขี้ยวหัวเราดูมีความสุขว่ะ
เฮ้ยหมีมาหมีมาเอามันเอามัน เอาหมีเพื่อนเอาหมีเอาหมีไม่ต้องสนใจตัวหลังเอาหมี
เอ้ยเอาหมี
เอ้ยเอามัน
เอา
เอ้ยใคร
มึงมี double
ดิเอาโน
เห็นหมีหนูไหม
อยู่
แมนดิเอาดิเอามันดิไอ้สัตว์เอามันดิ
เห็นหมีหนูไหมเห็นหมี
Defend your buildings, damn it!
หนูไหม เห็นเอาเหี้ยตายหมดเลย
ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยตายหมดเลยวะ
No one is going to save you!
เห็นหมีหนูไหม
ฮีโร่แม่งคนละเรื่องเลย
แป๊บนึงเพื่อนกูจะกรอบทองแล้วเอ้ยกรอบม่วงแล้วเดี๋ยวกูกรอบม่วงเสร็จเดี๋ยวกูจะเล่นดิเพื่อน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
น่าดีแมนดีปล่อยมันโกงก็ อันตีมันบั๊กอ่ะ
มันตีมันปรับใหม่ฮะให้โกงขึ้นเหรอ
มันไม่ได้ปรับใหม่มันบั๊ก
ฟ้าค้อนสายฟ้า
บั๊กเลยแหละ
เหรอ
มันทุกตัวมัน ได้ค้อนสายฟ้า
Defend your buildings, damn it!
ทุกตัว
ก็คือกดตีก็คือตายไม่ต้องสไลด์
แม่งมีกี่ตัวเดินวนรอบ ตายไม่ตายหรอกเลือกกู5,000
ไปข้างล่างโดนแล้วใครวะนั่งเอาดิ
ซีรีเอ้ยมึงโดนคิวได้ไงวะ
โอ้ เหี้ยกูว่าแล้ว
สัตว์อิ่มแล้วมั้งเนี่ยเรา มั้งเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอามันดิ
เอามันก็เฮียแล้วพ่อมาด้วย
เฮ้ยดิมันเคาน์เตอร์ไปแล้ว
เอ็มดิเพื่อน
ตีไปดิ วิลเล่ยิงวิลเล่
สัตว์มาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้ว
ยิงไปแล้วกูได้วิ่งมานานแล้วจัดไปจัดไป
ถ้าลีนอยมามึงไม่กด
มาอีกแล้วสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรื่อง
เลย
เฮ้ย
นะสัส
เออ
วิลเล่หนีไป
โอ้ยเรือทำไมเรือใช้ได้บ่อยอย่างวะเรือบั๊กอีกแล้วไอ้สัตว์บั๊กทุกอย่างเลยแม่
คอนก็ได้มั้งสัตว์คอน
No one is going to save you.
แม่งเรือบั๊กไอ้ สัตว์
เออเหลือบ้าไปเลย
เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้นะฮะ
เพื่อนสู้ก่อนเดี๋ยวกรอบม่วงแล้ว
เกี่ยวอะไรวะมึงคอนมันก็ได้ก็มึง
มันได้ 300 เปอร์เด็ก
Defend your buildings, damn it!
กดคอนก็เสียเวลาใช่ไหม
ถ้า 25 นาทีจะได้400
โอ้หมียังรวยเฮียแม่งมีวินวอล์กด้วย
เออมีรวยเดียว
คนรวยทุกคนอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออต้องบอกตัวไหนไม่รวย บ้าง
Defend your buildings, damn it!
รวยทุกคนเลยวะ
มึง entertain ไม่พอเพื่อนเครียดเลย
จะเครียดเล็กน้อยนะครับผม
ไม่มีอะไรในกอไผ่
เฮ้ยอยากลุมอ่ะอยากลุมมันอ่ะ
นี่เกาไผ่
อยากให้มันได้ยิ้ม
กูสะบัดขนรอเลย
กูไปด้วยกูไปด้วย
เอ้ยเอ้ยกูมีคลิปเอ้ยมันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่คลิปไผ่กูจะตีป้อมตัวเอง
ไม่รู้เลย
Choo choo, mother.
โธ่นิจาเสียแผนหมดเลย
เฮ้ย
ไม่รู้เราเห็นมันเห็นอยู่
ออกอายมาดิ
แน่
โอ้โหสัตว์ไม่รวยขนาดนั้น
เออมีสอง
มาวิเลมาพนันกูว่ากูโดนกี่ที
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเราอ่ะใช่ไหมเนี่ย
ไปข้างหลัง
โอ้โห
โอ้ใช่เลยวันเนี้ย
อย่างนี้
เฮ้ยเอาดินินจาเอา ดิ
Defend your buildings, damn it!
เอาดินินจาถู นินจาถู
มึงวิ่งหนีไปไหนล่ะ
เอ้ยกูอยู่คลิปเอ้ยเดี๋ยวตามกูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วโคตรแข็งแกร่งอ่ะตอนเนี้ย
ยับ
No one is going to save you. Well,
โอเคอย่างไรก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
ไอ้เหี้ยไม่น่ากด
ไอ้สัตว์เอ๋ย เกลียดกันที่หมายเลยโอเคบ๊ายบายครับผม
The Hellborn have destroyed.